วันนี้เราจะมาสอนวิธีโหลดเตี้ยโซนิกนะครับ นี่นะครับ เตี้ยไม่เตี้ยดูออกนะครับ ดูครับ เราเปลี่ยนใส่โช้คเทน่านะครับ ใส่โช้คเทน่า เห็นไหมครับ มันจะไม่พอดีนะครับ ตรง ตรงนี้มันจะใหญ่กว่าครับเนี่ยครับ เราต้องเจียออกนะครับ เราต้องเจียออก เราก็ใส่ได้เลยครับ เดี๋ยวเอาขาตั้งลงให้ดูนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ โช้คเดิมมันสูงมากครับ ไปหาซื้อโช้คเทนน่ามาใส่นะครับ นี่ครับ ใครที่อยากเตี้ยครับ นี่ครับ ซื้อนี้มาใส่นะครับ เตี้ยจัดครับ